ก็จะมาดูแปลงนาข้าวหอมมะลินะคะ ก็จะทำความสะอาดนะคะ ปัด ปัดนาข้าวออกมาค่ะ ต้นที่เป็นต้นหญ้าต้นพืชนะคะ ก็สลัดสลัดออกบ้างนะคะ ทำความสะอาดให้แปลงนาข้าวของเรานะคะ เป็นผักๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาสูงค่ะนี่ ตรงนี้นะคะที่มาอัดคันนานะคะ ที่ซ่อมแซมไว้นะคะนั่น ก็จะเขียวชอุ่มดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเช้าหน้าสิพาไป ด้านโน้นก็คือทำความสะอาดแล้วแน่เนาะค่ะ ไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ยังดูแลยังบ่ทันได้ดีเนาะ นี่ก็ปัด ปัดออกข้างบนเฉยๆบ่ได้ตำค่ะ เพราะว่าย่านเพิ่นเลยฤดูแล้วเนาะค่ะ ก็ ยังปัด ออกนะคะนั่น ปัด ปัดออกนะคะ ปัดดอกหญ้านะคะ คือต้นข้าวนะคะนั่น ก็จะพาพี่น้องไปยังละเนี่ย ก็จะมา เป็นข้าวเหนียวค่ะ นี่ นี่ก็สูงขึ้นมาอีกเนาะค่ะนี่ สูงมาอีก พื้นที่สูงมาอีกนะคะ ก็จะพาไปทางโน้นก็จะเป็นนาโน่นนะคะ ตรงนั้นคือโกรดหินนะคะ ที่อยู่ตรง พุ่มไม้นะคะ ก็เป็น ตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สาย ก็จะขออนุญาตในการขึ้น ไลฟ์สดนะคะ ก็ พาพี่น้องเดินเร็วนะคะ โอ้ยน้ำหมดแล้วในแปลงนะคะ มีตรงที่ ตรงที่ที่ไหนล่ะ ที่ปานิสานเรียกว่าแก่ๆคันแท่หน้าเนาะนี่เนาะ เป็นข้าวเหนียวพี่น้องพ่อจะได้กินอยู่เนาะ ก็จะมีเสียงเครื่องไดหญ้านะคะ ดังเชี่ยวๆนะคะ ก็จะเดินไป ไปหาที่วางกล้องนะคะ เพราะว่าบ่มีขากล้องค่ะ ก็จะ เอาไปตั้งไว้นะคะ แล้วก็จะไป ทำตรงที่ ที่ว่างๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่ว่างๆแบบนี้นะคะ ก็จะมาดำนาสามค่ะ ก็มีต้นต้นข้ากกต้นกล้ามาจากไสคะ ก็คือ หยิบเคลื่อนย้ายจากแปลงนาข้าวตรงนี้นะคะ ก็เป็นวิวในการเดินนะคะ เดิน เดินถ่ายก็จะเร็วสะเทือนอยู่นะคะ ก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ถึงแปลงนาข้าวนะคะ ก็ นี่ไง อุดมสมบูรณ์ค่ะนี่ถ้าสมมติต้นข้าวต้นกล้าของเรา ที่มีน้ำอิ่มอุดมสมบูรณ์เขา ก็จะสมบูรณ์นะคะ ก็จะเอาต้นกล้าที่นี่มาปักดำตรงนี้เนาะ เสียดายพื้นที่นะคะนี่เนาะ กว้างอยู่กับแสงพระอาทิตย์นะคะ ก็จะส่องมาค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้าวหอม ไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ตัวนี้ เป็นข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเหนียวเอาไว้ รับประทานนึ่งนะคะ ต้องไปทำการนึ่งนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวสวยก็จะ เป็น ถ้าหุงออกมาก็จะเรียกเป็นข้าวสวยนะคะ ถ้าสมมุติ เป็นข้าวสวยก็จะหุงนะคะ เรียกว่าเป็นการหุง ถ้าเป็นการทำเป็นอาหารประเภทข้าวก็คือข้าวเหนียวจะต้องมีการแช่น้ำก่อนนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ บางท่านสมัยใหม่ก็อาจจะไม่แช่นะคะ เราก็จะต้องทำการ แช่น้ำไว้สักพัก สองถึง สองถึงสามชั่วโมงแล้วเราก็เอามานึ่งใส่ซึ้งนะคะ แล้วก็นึ่งนะคะ ไว้ทำบุญตักบาตรด้วย แล้วก็สะดวกในการ หยิบจับถือแล้วก็ทำให้อร่อยอร่อยอร่อยนะคะ เอาไปทำได้หลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ มาส่งกำลังใจให้ดีใจที่สุดเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยกับแมลงปอต้นข้าวค่ะ